สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน ในคลิปนี้จะกล่าวถึงดาวมฤตยูหรือดาวยูเรนัสนะคะ ดาวมฤตยูมีสัญลักษณ์เป็นเลขศูนย์เป็นประเภทดาวบาปเคราะห์ ซึ่งดาวมฤตยูจะย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 อยู่จนถึง 18 กรกฎาคม 2572 ใช้ระยะเวลาในการอยู่ที่ราศีพฤษภถึง 7 ปีนะคะ การย้ายราศีของดาวมฤตยูในครั้งนี้ มีการย้าย2รอบนะคะ โดยรอบแรก ดาวมฤตยูจะย้ายเข้าราศีพฤษภในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 โดยในช่วงแรกจะอยู่ถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2565 แล้วย้ายกลับเข้าราศีเมษ และจะมีการย้ายในรอบที่ 2 ก็คือวันที่ 8 มีนาคม 2566 โดยการย้ายในรอบที่ 2 นี้นะคะ ดาวมฤตยูจะอยู่ที่ราศีพฤษภจนถึงวันที่ 18 กรกฎาคม 2572 เป็นระยะเวลา 7 ปีโดยประมาณนะคะ ดาวมฤตยูการทายในทางร้าย เป็นดาวแห่งภัยอาเพศ การลึกลับซับซ้อน หรือโรคภัยไข้เจ็บ ส่วนในทางที่ดี จะเป็นดาวแห่งการปฏิวัติ เป็นดาวแห่งนวัตกรรม ล้างของเก่า สร้างสิ่งใหม่ เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ การย้ายราศีของดาวมฤตยูในครั้งนี้สำหรับชาวมิถุน เป็นการย้ายจากภพลาภะเข้าสู่ภพวินาศของดวงชะตา มีผลในการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากกว่าทางร้าย ชาวมิถุน ดวงเริ่มเปิดในเรื่องเงินทองโชคลาภ มีเกณฑ์ได้เริ่มสิ่งใหม่ที่จะให้คุณแก่ชาวมิถุนในอนาคต โอกาสเปิดสำหรับชาวมิถุนที่อยากมีบุตร หรืออยากมีบริวารเข้ามาช่วยเหลือกิจการการงานของท่านค่ะ มีบางเรื่องที่ชาวมิถุนควรระวังให้จงหนัก ในช่วงที่ดาวมฤตยูเข้าสู่ภพวินาศ คือท่านมีโอกาสจะมีศัตรูแบบลับๆ คอยบ่อนทำลายท่าน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง จะเป็นการขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของท่าน ชาวมิถุนที่มีความลับ เก็บความลับไว้มาเนิ่นนาน ให้ระวังความลับของท่านจะถูกเปิดเผย และทำให้ท่านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า ท่านเก็บความลับของใครไว้ และความลับนั้นได้ถูกเปิดเผย ท่านก็จะได้รับความเดือดร้อนจากความลับนั้นเช่นกัน ซึ่งจะเน้นไปในเรื่องของการเงินและเรื่องของความรัก ชาวมิถุนบางคนอาจพาตัวเข้าไปศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ลี้ลับบางอย่าง ในช่วงที่ดาวมฤตยูเข้าภพวินาศ ให้ชาวลัคนาราศีมิถุนระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ เกี่ยวกับระบบขับถ่ายและระบบในช่องท้อง สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิดของท่าน ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิด เข้ามาให้ทางทีมงานผูกลัคนาให้นะคะ สามารถโพสต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ เพื่อจะได้เพิ่มความแม่นยำในการตรวจสอบดวงชะตาของท่านนะคะ